ผิดนะรออีกศาลหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ลุง ไม่อยู่ ก็เหงาเนาะคิดถึงลุงเด้อใช่ค่ะลุงบอกห้ามตัดต้นไม้ต้องบอกลุงก่อน จริงนะครับโคตรคิดถึงเหงามาก นายนายจ้างสวัสดีครับ อ่าพี่จางคริส ชิชา พี่พะเยาสวัสดีครับ <coughs> ป้าเล่าให้ฟังแล้วสบายใจนะ เอฟ ซี ป้าบอกอยู่ข้างในลุงเลือกอ่านหนังสือกฎหมายบ่าวมืดแซวบอกว่าทำไมไม่เลือกก่อสร้างล่ะ ดีบ่าวมืดไม่โดนถีบออก <laughs> ค่อยฟังอยู่ค่อยฟังอยู่ <laughs> จะไปเลือกช่างก่อสร้างทำไมโอ้ย เออ มีเวลาได้อ่านกฎหมายเต็มๆนะทีนี้นะ ออกมานี่เก่งเลยนะ มันมันมีมันมีไอ้นี่นะมันมีนักโทษที่เขาที่เขาติดติดรอติดรอแบบเนี้ยแบบรอแบบลุงนี่แหละติดรอสู้แบบลุงนี่แหละ เออนักโทษที่ติดรอสู้แบบลุงนี่แหละ อันนั้นเขาเขาติดนานไงอันนั้นเขาติดนาน เสียงคุณอิดหัวเราะค่อยสดใสหน่อยครับอ๋อในนั้นมีเรียนด้วยนะมีมีมีทุกอย่างเลยในนั้นน่ะ ช่างฝีมงฝีมือมีหมดอ่ะ มันมีนักโทษที่เขาติดแต่เขาติดนานไง ติดนานคล้ายๆติดคล้ายๆทนายตั้มเนี่ยติดรอรอขึ้นศาลนะอย่างทนายตั้มเนี่ย ชั้นต้นยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ ชั้นต้นยังไม่ได้ขึ้นเลยนะนี่ติดไปเป็นปีแล้วอ่ะเออ ชั้นต้นยังไม่ได้ขึ้นเลย คิดดู ทนายตั้มนี่หนักกว่าลุงพลเยอะเลยนะ เออ น้องอิดเจ้าได้แฟนใหม่ใช่ไหมแต่เออ <laughs> จำไม่ได้เลย <laughs> นี่ถ้าอยู่ใกล้กันแล้วมาเจอนี่คืนนี้โดนหนักเลยนะ <laughs> เออแต่น่ารักขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะเออทรงอะไรของเขาไม่รู้เออน่ารักขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ถ้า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 เจอตอนนี้เลยนะโอ้โห เออ ขาไม่อ่อนให้มันรู้ไป พี่แป้นสวัสดีครับครูตุ๊กสวัสดีจ้าอาเหมยสวัสดีจ้า ลุงไม่อยู่คิดถึงปนขำๆกับงานหรือชีวิตที่นามันดูเรียบร้อยว่องไวทันใจไม่ดูเชื่องช้าสวเก่งขยันมาก อันนี้เรานินทาลุงใช่ไหมเนี่ยฮะ พี่วิไลสวัสดีครับ ท่านทนายรัชพลบอกคราวนี้ลุงพันธุ์ได้ร้องเพลงคู่จินตราอีกครั้ง ลุง ลุงพลอ๋อลุงพลอ่านเป็นลุงพันธุ์ได้ไงวะสงสัยไม่โทรมานี่วะ เออ กี่ทุ่มกี่ยามเนี่ยทำไมหิวอ่ะ มีของอะไรกินได้ไหมเนี่ยมีปลากระป๋องอยู่ อันเดียวแล้วจะกินกับอะไรอะเนี่ย เดี๋ยวสั่งสุกี้มากินดีกว่าอ้าวอ้าวพี่มนทา พี่มนตาอิดมีแฟนใหม่บอกมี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  โอ้ยอย่างคักเลยอ่ะโอ้ย อย่างคักเลย มูเจ้ารู้บอก เดี๋ยวสั่งอันนี้มากินดีกว่าไอ้ สุกี้น้ำ เจ้า ออกมาป๊อบเจ้ามีหน้าที่ เอ่อขมักเขม้นเรียนหนังสือไปเออเดี๋ยวแต่นซ่าจัดให้เออ ใช่ไหมแม่วรวีของแท้แม่วรวีบอกของแท้ น้องสาวนิดน้องสาวนิดหายแล้วหายแล้ว หายแล้วหายแล้ว ใช่ไหม คือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเออยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเจ้าจะมามามาถึงป๊อปเจ้าจะมาสั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นนี่ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะพ่อใหญ่พลนะ มันมันไม่มีใครเขาเชื่อฟังเจ้าแล้ว ตอนนี้แม่ใหญ่แตนยึดอำนาจเรียบร้อยอืมแม่ใหญ่แตนยึดอำนาจเรียบร้อยเออทำทุกอย่างก็ ทำทุกอย่างก็แบบ ฮะ เปิดปาดเปิดปาดเลยใช่ไหมทำอะไรก็ปูดปาดปูดปาดเลยอ่ะเออขายของก็ปูดปาดปูดปาด ทำงานนี่มีงานตรงไหนที่ค้างค้างคาคาอยู่ปูดปาดปูดปาดแป๊บเดียวเสร็จ เป็นยังไงล่ะเออ ใช่ไหม ต่อไปนี่พ่อใหญ่พลต้อง ออกมาพ่อใหญ่พลต้องขับรถไปโรงเรียนเลยเออไปส่งลูกแล้วตัวเองก็เข้าเรียนด้วย เอ่อม อะไรนะมสทใช่ไหมมสท ที่ไหนอะที่สกลใช่ไหม ใช่โดนยึดอำนาจดีแล้วครับ ป้าลูก สู้ถูกครับ ป้า ป้าลุกสู้ถูกครับเพราะ เหตุ ยังครับ พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์เขียนให้มันละเอียดละเอียดหน่อยสิอย่าไปเขียนเป็น เขียนเป็นคนเดียวรู้คนเดียวดิเออค่อย เออ ภาษาเขียนกับภาษาพูดไม่ได้เหมือนกันนะ เออภาษาเขียนกับภาษาพูดมันไม่ได้เหมือนกันนะมันงงเนี่ยมันงง พิมพรสวัสดีคุณอิสระไม่เคยทันสดเลยวันนี้ทันแล้วดียังไม่ ได้สวดมนต์ถ้าสวดไม่ทันอีกละ ป้าสำอางร้านกาแฟเก่าก็รื้อพร้อมยกไปวางที่อื่นค่ายก สี่พันห้าร้อย เอ่อท้อนิดหน่อยที่เหลือรถที่เหลือยกให้จอดมอไซค์ อะไรนะ ธรรมนาคีนสวัสดีจ้ะ เอาแบบนั้นเลยใช่ไหมคุณอิดให้ลุงเรียนหนังสือเลยเนาะใช่ใช่ใช่จริงอีหลีพี่เด็กเส้น นะเด็กสัน อ่านว่าอะไรอ่ะอ่านว่าอะไรเด็กสันใช่ไหมหรือว่าดาดาดาอะไรเนี่ย อ่านว่าไงชื่อน่ะ ยาวเมื่อยมือว้าย แค่นี้ยังขี้เกียจเลยคน เราเนี่ยเอออายุมากแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างกับเด็กๆเขาบ้างนะ ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆเขาไม่ใช่ว่าเออขี้เกียจเขียนขี้เกียจโน่นขี้เกียจนี่อ่า <coughs> ตอนเช้ามาก็พ่อใหญ่พลก็ขี่รถไปใช่ไหม เอ่อไปส่งลูกส่งหลานเรียบร้อยแล้วปั๊บเจ้าพ่อใหญ่พลก็ไปเรียนต่อเลยตอนเย็นพ่อใหญ่พลเลิกเรียนก็รับกลับมาเออ ลุงแกยังป้อมป้อมมาดีจ้าลุงแกยังโชคดีได้เมียทั้งเก่งและแกร่งรักลูกรักผัวอีกต่างหากถ้าเป็นบางคนเปิดแนบแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ พี่ป้อมนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผัวติดคุกแม่งไปแนบ นะ ถึงไม่ติดคุกนะถ้าผัวถูก ถูกเอ่อ ถูกเนี้ยถูกกล่าวหาอะไรเกี่ยวกับครอบครัวนะไม่ไปแนบเลยเอาครอบครัวไม่เอาหรอกผัวนะ เก้าสิบเก้าเผลอๆจะจุดเก้าเก้าด้วยนะที่จะเป็นอย่างนั้นน่ะ จริงๆไม่เล็กเลยจ้ะ ไม่คิดลุงจะเข้าไปใจหาย ไม่คิดลุงจะเข้าไปใจหายโอ้ย ขนาดนายกทักษิณรวยล้นฟ้าเป็นแสนล้านยังยังยังต้องติดคุกเลยนะยังต้องสิ้นอิสรภาพเลย เออวันนี้มีมีเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึง คือ คือ พ่อใหญ่พลเราสู้สุดชีวิตจ้ะ แดงน้อยค่ะร้านโทรศัพท์เขียนให้อ้าว <laughs> มันเป็นเด็กเส้นล่ะ <laughs> แดงน้อยได้ไงล่ะ <laughs> โอ้